สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการเกณฑ์ทหารดีกว่า ช่วงนี้เองเนี่ยก็เป็นข่าวกันใหญ่เลยถูกไหมกับเรื่องราวการเกณฑ์ทหารในประเทศไทยนะครับ ก็มีคลิปตลกๆให้เราดูมากมายนะครับผมแล้วก็เสียดายแทนหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้รับใช้ชาตินะครับผมโอ้จับกันทีนี่เฮกันใหญ่นะครับ คนที่โดนนี่ก็แบบบางคนเป็นลมลงไปเลยนะครับ ก็บันเทิงดีนะครับผมเอามาลงกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีช็อตตลกๆมากมายก็ลองไปหาดูกันได้นะครับแต่ทางนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้จะมาเยาะเย้ยใครนะที่ขำๆก็คือแบบช็อตเวลาจับได้วิไม่ต้องไปเกณฑ์เฮกันใหญ่เลย ดีใจลั่นบ้านถ้าดีใจแต่ละคนนี่ก็สุดเฟี้ยวเท่ไปหมดถูกไหมแต่โอเควันนี้เนี่ยไหนๆก็พูดถึงเรื่องเกณฑ์ทหารมาแล้วเรื่องเกณฑ์ทหารในประเทศไทยอ่ะทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องราวเกณฑ์ทหารในรัสเซียบ้างดีกว่า ยิ่งเป็นประเทศที่อยู่ในช่วงสงครามด้วยเนี่ยนะครับผมเฮ้ยมันมีระบบเกณฑ์ทหารเป็นยังไงมันเหมือนกับประเทศไทยไหมหรือว่ามันแตกต่างจากประเทศไทยขนาดไหน ในรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็มีการเกณฑ์ทหารเหมือนกันนะครับและผู้ชายทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องไปเกณฑ์ทหารด้วย ซึ่งก็คล้ายๆกับประเทศไทยนั่นแหละชายไทยทุกคนก็มีหน้าที่ต้องไปรับใช้ในทหารถูกไหมแต่ถ้าเราเรียนรอดอมาเนี่ยเราก็จะไม่ต้องเกณฑ์นะครับผมหรือว่าถ้าเรามีปัญหาสุขภาพเนี่ยเราก็อาจจะรอดจากการเกณฑ์มาได้และระยะเวลาในการเกณฑ์เนี่ยก็แตกต่างกันไปแล้วแต่วุฒิถูกไหมถ้ามีวุฒิเนี่ยนะครับผมก็อาจจะเกณฑ์ในระยะเวลาที่สั้นกว่า แต่ในรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องไปเกณฑ์ทหารนะครับโดยอายุเนี่ยจะอยู่ที่ช่วง 18-27 ปี แต่เดี๋ยวหลังจากปี 2024 เป็นต้นไปเนี่ยจะปรับอายุจาก 18-27 เป็น 21-30 แทนนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยนะครับทุกคนจะต้องไปเกณฑ์ทหารเป็นเวลา 1 ปีนะครับตอนแรกเนี่ย2ปีแต่สุดท้ายเนี่ยก็ลดลงมาเหลือ 1 ปีนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยถ้าคุณน่ะเฮ้ยหนีเกณฑ์ทหารเนี่ยจะมีโทษในการจำคุก 2 ปี แล้วก็เสียค่าปรับอีกจำนวนมากครับในตอนแรกเองเนี่ยช่วงต้นของสงครามก็มีการประกาศว่าเฮ้ยเราจะไม่ส่งทหารเกณฑ์ใหม่เนี่ยไปรบ แต่สุดท้ายเนี่ยก็มีการส่งไปจริงๆนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็มีการสอบสวนภายในเกิดขึ้น แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันละกันนะครับเอาเป็นว่าพูดถึงเรื่องเกณฑ์ทหารอย่างเดียวจะไปรบไม่ไปรบเนี่ยอันนั้นอีกเรื่องนึงถูกไหมจะถูกแบบเกณฑ์มาละจะไปประจำการที่ไหนเนี่ยอันนี้มันแล้วแต่บุคคลแล้วแหละครับเราคงไม่สามารถไปเจาะทุกเรื่องราวได้ แต่หลักการรวมๆเนี่ยนะครับผมอย่างที่บอกว่าชายอายุ 18-27 ปีของรัสเซียทุกคนเนี่ยจะต้องไปขึ้นทะเบียนในการที่จะเกณฑ์ทหารนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะต้องไปทุกคนเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเกณฑ์นะครับผมเฮ้ยมันมีจับใบดำใบแดงหรือเปล่า ความจริงก็คือไม่ได้มีจับใบดำใบแดงนะครับทุกคนเนี่ยนะครับผมจะต้องมาขึ้นทะเบียนเพื่อจะเป็นทหารแต่ในการจะเป็นทหารเนี่ยมันมีขั้นตอนการตรวจค่อนข้างเยอะมากๆเลย ซึ่งก็จะมีคนเนี่ยหาทริคนู้นทริคนี้ในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารครับหลักๆเลยเนี่ยทริคก็จะอยู่ที่ ไอ้พวกเรื่องการแพทย์เนี่ยแหละข้อจำกัดทางการแพทย์ต่างๆก็จะทำให้ไม่ต้องเกณฑ์ทหารโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมการคัดเลือกเกณฑ์ทหารเนี่ยจะมีอยู่2ครั้งในปีนะครับก็คือวันที่1เมษายนถึงวันที่15กรกฎาคมแล้วอีกรอบนึงเนี่ยก็จะเป็น1ตุลาถึง31ธันวานะครับจะมีอยู่2ช่วงนะใน1ปีเนี่ยก็แล้วแต่ว่าคุณจะไปช่วงไหนนะครับแต่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะไปลงทะเบียนถูกไหมแล้วก็จะมีการตรวจเช็คอะไรต่างๆนานาซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะใช้ช่องโหว่ทางการแพทย์เนี่ยแหละในการที่จะทำให้รอดจากการเกณฑ์ทหารจากข้อมูลเนี่ยนะครับผมคาดว่าจะมีผู้ชาย 1,200,000 คนต่อปีเนี่ยจะต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารขึ้นทะเบียนทหารเนี่ยทุกปีนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมจะเหลือจำนวนที่เข้าได้เป็นทหารประจำการจริงๆเนี่ยผ่านทุกอย่างผ่านการตรวจหมดเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่1ใน3เท่านั้นเองหรือว่าประมาณ 400,000 คนและตามหลักแล้วหลังจากที่คุณเนี่ยได้เข้าสู่ระบบทหารเนี่ยนะครับคุณจะต้องไปฝึกก่อนโดยการฝึกเนี่ยอาจจะยาวนานถึง8เดือนเลยซึ่งระยะเวลาการเกณฑ์เนี่ยแค่12เดือนเท่านั้นเองถูกไหมฝึกไป8แล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยหลังจากฝึกก็จะถูกส่งเข้าประจำการอีกประมาณแค่4เดือนเท่านั้นเองแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะมากกว่านี้ให้มันฝึกน้อยกว่านี้นะครับส่วนในกรณีของคนที่ไม่ต้องไปเกณฑ์ทหารเนี่ยนะครับผมก็อาจจะมีทางหลบอื่นๆนอกจากเรื่องการแพทย์ที่แบบโอ้พิการทำไม่ไหวจริงๆถูกไหมก็มีการไปทำองค์กรอื่นๆได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะใช้ระยะเวลาที่นานกว่าเช่นถ้าไปทำงานในโรงงานที่ผลิตพวกอุปกรณ์ทางการป้องกันอุปกรณ์ทหารเนี่ยก็ต้องใช้เวลา18เดือนนะครับหรือว่าไปทำงานเกี่ยวกับองค์กรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวก นักทำความสะอาดหรือว่าบุรุษไปรษณีย์หรือว่าพยาบาลก็อาจจะต้องใช้เวลาถึง21เดือนเลยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับผมซึ่งในตรงนี้เองเนี่ยใน1ปีจะมีคนประมาณ 2,000 คนนะครับที่เข้าสู่โปรแกรมนี้ในการที่จะไปหางานอื่นๆแทนที่จะไปเกณฑ์ทหารแต่สุดท้ายเนี่ยจะมีจำนวนแค่ประมาณ 1,000 คนเท่านั้นที่ถูก approve ให้ผ่านถูกอนุมัติให้ผ่านส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องเข้าเรื่องเกณฑ์ทหารอยู่ดีนั่นแหละแต่ก็อย่างว่าเลยครับมันก็มีวิธีพลิกแพลงจะหนีกัน108พันท่าครับก็พลิกนู่นพลิกนี้พลิกนั้นก็อารมณ์เหมือนคนไทยนั่นแหละนะครับผมจริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ยแบบประเทศไหนที่มีเกณฑ์ทหารภาคจำเป็นน่ะทุกคนเขาก็พยายามจะหนีกันหมดเลยครับไม่ได้มีใครอยากจะต้องไปเกณฑ์หรอกนะครับผมก็มีการผ่อนปลนมีการหนีอะไรกันไปตามสิ่งที่มันเห็นกันอยู่นะครับผมแต่ตรงนี้เองเนี่ยเราก็เอาข้อมูลแบบคร่าวๆเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังแล้วกันว่าสถานการณ์เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ในช่วงสงครามเองเนี่ยมันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปได้นะโดยที่มันอาจจะยังไม่ได้มีรายงานแบบ Official โผล่ออกมานะครับผมอันนี้คือแบบขั้นตอนมาตรฐานแล้วกันของการเกณฑ์ทหารของรัสเซียที่มีในช่วงปกติแต่ตอนนี้มันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าอาจจะมีจำนวนมากขึ้นก็ได้อย่างแบบว่าตอนแรกบอกว่ามีคนเนี่ยประมาณ 1.2 ล้านคนต่อปีได้เกณฑ์จริงๆอาจจะเพิ่มเป็น 600,000 คนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะหรือโดยปกติแล้วเนี่ยการจะส่งทหารเกณฑ์ไปตามกฎหมายอ่ะมันจำเป็นจะต้องฝึก4เดือนก่อนนะครับผมก่อนที่จะส่งไปยัง Active War Zone หรือว่าไปโซนสงครามจริงๆได้ แต่ณตอนนี้พอมันเกิดสงครามขึ้นนะกฎเหล่านี้มันอาจจะถูกมองข้ามหรือถูกละเลยไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันแต่ตรงนี้ก็ไม่ได้มีข้อมูลแบบ Official ออกมานะครับก็เอาข้อมูลแบบคร่าวๆในการเกณฑ์ละกันเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ History World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ1ปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงที่นี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ